กราบระบาทขององค์ผู้ทรงศักด์เย็ยนยิ่งนักน้ำพระไทยแผ่ภัยสาลใต้ร่มบุญอุ่นห่วงแห่งดวงมานดุดสายทานหลังธรรมชื่นช่ำเย็นปวงประชาอยู่ดีมีความสุขทรงกำหนดปดทุกข์ ที่ขุกเข็นลบรอยหมองผองชนพ้นลำเข็นทรงบำเพ็ญบุญญาบารมีวันที่ห้าธันวามหาราชประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรีทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สาดูดีขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านามสาวสรนันแก้วตาทิพตตัวแทนนักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง